สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารยานยนต์และระบบอาวุธใหม่ๆจากทั่วโลกถ้าคุณชื่นชอบรถถังยานเกราะเครื่องบินรบหรือระบบยิงจรวดแบบล้ำยุคที่นี่คือช่องของคุณครับ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ PULS หรือ Precise and Universal Launching System ที่พัฒนาโดยบริษัท Elbit Systems จากอิสราเอลระบบนี้ไม่ได้เป็นแค่ระบบยิงจรวดธรรมดา แต่คือโซลูชันครบวงจรที่รวมความแม่นยำ ความหลากหลายของกระสุนและความยืดหยุ่นในการใช้งานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวจึงทำให้หลายประเทศเริ่มสนใจและตัดสินใจจัดหามาใช้งาน รวมถึงมีข่าวว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็เริ่มจับตามองระบบนี้อย่างใกล้ชิด PULS คือระบบยิงจรวดเคลื่อนที่ที่สามารถติดตั้งบนแชสซีของรถบรรทุกแบบ 6x6 หรือ 8x8 ได้หลากหลายรุ่นซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธวิธีของตนเองได้อย่างยืดหยุ่นจุดเด่นของระบบนี้คือสามารถบรรทุกและยิงจรวดได้หลากหลายประเภทในลำกล้องเดียว ไม่ว่าจะเป็นจรวดขนาดเล็กที่มีพิสัยยิง 35 กิโลเมตร ไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบ Predator Hawk ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นระบบที่สามารถครอบคลุมภารกิจได้ตั้งแต่ระยะใกล้ถึงระยะไกลภายในชุดอุปกรณ์เดียว ระบบ PULS ถูกออกแบบให้มีความแม่นยำสูงโดยใช้อุปกรณ์นำวิถีด้วยระบบ GPS และ Inertial Navigation ที่ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายควบคุมการยิงแบบดิจิทัลทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถควบคุมการยิงจากระยะไกล ลดความเสี่ยงต่อชีวิตของทหารและเพิ่มความคล่องตัวในสนามรบอย่างมาก ในแง่ของโครงสร้างระบบ PULS จะประกอบด้วยแท่นยิงแบบ modular สองฝั่ง สามารถติดตั้งกล่องบรรทุกจรวดแบบถอดเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ตัวอย่างเช่นในฝั่งหนึ่งอาจติดตั้งจรวด Akula 122 มิลลิเมตรจำนวน 18 นัดในขณะที่อีกฝั่งสามารถติดตั้งจรวด Extra ขนาด 306 มิลลิเมตรได้อีก 4 นัด หรือจะใช้ทั้งสองฝั่งสำหรับขีปนาวุธ Predator Hawk ก็สามารถทำได้เช่นกันการออกแบบนี้จึงให้ความยืดหยุ่นสูงสุดในการเลือกกระสุนให้เหมาะกับภารกิจ ในด้านการทำงานภาคสนามระบบนี้ใช้เวลาในการติดตั้งยิงและถอนตัวค่อนข้างรวดเร็ว สามารถยิงเสร็จและเคลื่อนที่ออกจากจุดยิงภายในไม่กี่นาที ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบโต้หลังการยิง อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติร่วมกับ UAV หรือหน่วยลาดตระเวนอื่นๆ ช่วยให้ข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้การยิงมีประสิทธิภาพและรวดเร็วกว่าเดิม นอกจากการใช้งานเชิงรุกแล้ว PULS ยังเหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจป้องกันชายแดน หรือสนับสนุนหน่วยรบภาคพื้นดิน โดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ในภูเขา ป่าหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้อย่างแม่นยำด้วยกระสุนชนิดพิเศษ ระบบควบคุมการยิงยังสามารถจัดการกับเป้าหมายแบบหลากหลายพร้อมกัน หรือยิงถล่มแบบกระจายครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ทำได้ตามคำสั่งของผู้ควบคุม สำหรับในปี 2025 นี้มีหลายประเทศที่อยู่ในขั้นตอนจัดหาหรือเริ่มใช้งานระบบนี้แล้ว โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการทดแทนระบบ MLRS เก่าอย่างกราดหรือระบบยิงจรวดอื่น ๆ ที่ไม่มีความแม่นยำพอในยุคสงครามยุคใหม่ PULS กลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในแง่ประสิทธิภาพและต้นทุน เพราะสามารถปรับให้เข้ากับระบบที่มีอยู่เดิมได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างมากนัก และยังใช้พนักงานปฏิบัติงานจำนวนน้อยลงได้ด้วย หากมองในอนาคตระบบอย่าง PULS จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแนวโน้มสงครามสมัยใหม่ต้องการความแม่นยำ ความเร็วและการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายที่สามารถทำงานร่วมกับระบบโดรน UAV และ AI การพัฒนาในรุ่นถัดไปของ PULS อาจรวมไปถึงการยิงอาวุธปล่อยอัจฉริยะ ที่มีความสามารถแยกเป้าหมายเอง หรือสามารถเปลี่ยนเป้าหมายขณะบินได้ เพิ่มความอันตรายต่อศัตรูอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ระบบนี้โดดเด่นมากกว่าแค่พิสัยไกลและความแม่นยำคือ การผสมผสานระหว่างการเคลื่อนที่เร็ว การซ่อนพรางที่ดีและการรองรับอาวุธหลากหลายแบบทำให้กองทัพที่มี PULS จะมีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ทั้งในเชิงรับและรุก ยิ่งหากใช้งานร่วมกับระบบสอดแนมล้ำยุคและหน่วยรบเคลื่อนที่เร็ว จะสามารถสร้างผลกระทบสูงสุดต่อศัตรูได้อย่างรวดเร็วในทุกภูมิประเทศ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลของระบบ PULS Multiple Launch Rocket System ปี 2025 ที่กำลังมาแรงในเวทีโลกใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวอาวุธใหม่ รถถังรุ่นล่าสุดและระบบอัตโนมัติทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ